ทำไมนะครับผมถึงยังเลือกใช้นะครับเจ้าตัวกล้อง Sony Full Frame System นะครับในวันที่คู่แข่งใน Full Frame นะครับมันมีเยอะขนาดนี้ เดี๋ยววันนี้ไปชมเหตุผลกันครับหลายๆคนนะครับก็น่าจะรู้จักผมนะครับจากทาง Sony Alpha Club เอยนะครับจาก The Peak Photo เอยนะครับรวมถึงอาจจะผ่านไปผ่านมานะครับเจอนะครับผ่านเจ้าตัวช่อง The Peak ช่องนี้ครับวันนี้นะครับผมจะมาบอกเหตุผลนะครับว่าทำไมนะครับผมถึงยังใช้นะครับเจ้าตัวกล้อง Sony ครับกันอยู่ในวันนี้ เดี๋ยววันนี้ครับมาดูเหตุผลกัน ซึ่งก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องบอกนะครับว่าณวันนี้นะครับกล้องที่ผมซื้อมาแล้วยังไม่ได้ขายเลยนะครับก็จะมีนะครับทั้งหมด 2 ตัวครับก็คือเจ้าตัวกล้อง Sony A7 Mark IV ที่เรากำลังถ่ายอยู่ตอนนี้นะครับซึ่งผมชื่นชอบมากเลยเจ้าตัวกล้องตัวนี้ ส่วนกล้องอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเจ้าตัวกล้อง Sony 7C ครับที่ผมให้ทีมงานใช้นะครับที่สตูดิโอของเรานะครับตัวนั้นก็เป็นกล้องที่ดีตัวหนึ่งครับมีขนาดเล็กน่ารักนะครับฟังก์ชันการใช้งานก็ถือว่าใช้งานได้ครับแบบสบายๆเลย ซึ่งถ้าถามนะครับว่ามาเริ่มใช้นะครับเจ้าตัวกล้อง Sony ได้ยังไงนะครับก็ต้องบอกว่าเมื่อประมาณปี 2015 ใช่ไหมครับผมก็ตัดสินใจแหละครับที่จะซื้อกล้องตัวที่ผมลังเลนะครับจะมีอยู่ประมาณ 2 ตัวนั่นก็คือเจ้าตัว Nikon ช่วงนั้นน่าจะเป็นเจ้าตัว Nikon D 5500 นะครับแล้วก็มีนะครับเจ้าตัว Sony 6000 แต่เหตุผลนะครับที่ในวันนั้นนะครับผมเลือก Sony นะครับอย่างแรกเลยครับก็คือทาง Nikon ในวันนั้นนะครับคือไม่สามารถควบคุมนะครับราคานะครับในประเทศไทยนะครับได้อย่างดี ส่วนตัวแล้วนะครับเป็นคนสนับสนุนนะครับอุปกรณ์เสริมที่เป็นประกันศูนย์นะครับส่วนใหญ่เนาะซึ่งในปีนั้นนะครับระหว่างประกันร้านกับประกันศูนย์นะครับราคานะครับจะแตกต่างกันประมาณอยู่ประมาณ 8-9 พันนะครับคือ Nikon D 5500 วันนั้นถ้าคุณซื้อประกันร้านอยู่ที่ประมาณ 22,000 23,000 ใช่ไหมครับซึ่งถ้าใครนะครับที่ซื้อประกันศูนย์นะครับคุณต้องจ่ายเงินนะครับประมาณ 30,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ Nikon นะครับจัดการนะครับทั้งราคาไทยนะครับราคานอกนะครับได้ไม่ดีมากๆ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมค่อนข้างจะไม่ประทับใจนะครับกับทาง Nikon นั่นเองครับแต่ถามว่าทำไมนะครับ Nikon นะครับถึงเป็น choice นะครับคือกล้อง Nikon เป็นกล้องจะในอุดมคตินะกันเนาะกล้องในอุดมคตินะครับคือเป็นกล้อง Nikon เนี่ยแหละครับมีไฟที่ดีการจับถือที่ดีไฟที่แบบคมมากๆนะครับกล้อง Nikon ก็ถือเป็นกล้องที่ผมสนใจมากๆเลย แต่ถามว่าทำไมนะครับ finally สุดท้ายแล้วนะครับผมมาซื้อนะครับเจ้าตัว Sony หลักๆเลยครับก็คือด้านราคาที่มันไม่ได้มี gap มากนะครับระหว่างประกันศูนย์กับประกันล้านนะครับซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าสุดท้ายนะครับผมไม่ได้จบเจ้าตัว A6000 นะครับผมไม่จบเจ้าตัว A7 Series เพราะว่าในวันนั้นนะครับยังไม่มี A6300 ออกเนาะเจ้าตัว Sony A6000 ก็ไม่มีช่องเสียบไมโครโฟนใช่ไหมครับวันนั้นที่ผมคิดคือผมอยากได้กล้องนะครับที่มันค่อนข้างจะอเนกประสงค์นะครับสามารถทำอะไรก็ได้นะทำภาพนิ่งได้วิดีโอได้นะครับเพราะว่าเราซื้อทั้งทีใช่ไหมครับในวันนั้นเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราก็อยากใช้นะครับให้มันคุ้มค่ามากที่สุดครับสำหรับกล้องนะครับที่เราจะซื้อมาพอใช้ Sony A7 ตัวแรกไปเรื่อยๆใช่ไหมครับก็ต้องบอกว่าได้ราคามาดีมากๆแล้วก็ใช้ไปประมาณ 3 ปีนะครับก็มีนะครับเจ้าตัว Sony A7 Mark III ออกมาก็ ได้ซื้อนะครับเจ้าตัว Sony 7 Mark III ซึ่งหลังจากที่ใช้นะครับเจ้าตัว Sony 7 Mark แรกมาประมาณ 3 ปีนะครับต้องบอกว่าผมได้ราคาที่แบบดีมากๆเลยตอนที่ผมซื้อเนาะหลังจากนั้นครับผมก็เลยไปซื้อนะครับเจ้าตัว Sony A7 Mark 3นะครับแล้วก็อีกประมาณ 2 ปีผมก็ซื้อเจ้าตัว Sony 7C เพิ่มนะครับเพราะว่าอยากได้กล้อง backup มาเป็นกล้องสำรองเนาะเพราะว่ารู้สึกนะครับว่าการถ่ายวิดีโอนะครับเราควรมี 2 กล้องนั่นเองนะครับหลังจากนั้นอยู่ประมาณ ครึ่งปีกว่าๆนะครับ Sony 7 Mark IV ออกนะครับผมก็ซื้อ A7 Mark IV แล้วก็ขายนะครับเจ้าตัว Sony A7 Mark III ครับทำให้กล้องทั้งหมดในตอนนี้นะครับที่ผมมีนะครับก็จะมีเจ้าตัวSony 7 Mark IV แล้วก็ Sony A7C นั่นเองครับโดยสิ่งนะครับที่สำคัญที่สุดนะครับเวลาผมเลือกซื้อกล้องนะครับก็คือความง่ายนะครับในการใช้งานของมัน การที่มันช่วยเรานะครับสามารถทำงานได้ครับอันนี้นะครับจะเป็นคะแนนอันดับต้นๆที่ทำให้ผมซื้อนะครับเจ้าตัวกล้องรุ่นนั้นๆครับมาพูดถึงเจ้าตัว Sony ว่าเฮ้ยมันช่วยอะไรงานอะไรสำหรับผมนะครับถ้าภาพนิ่งอ่ะผมขอพูดทีหลังนะกันเพราะว่าในวันนี้นะครับผมถ่ายงานวิดีโอคือเยอะมากๆเจ้าตัวกล้อง Sony ทุกรุ่นนะครับก็เป็นกล้องนะครับที่โฟกัสนะครับสามารถเชื่อใจได้มากๆเลยนะครับถ้ามาเห็นภาพส่วนใหญ่นะครับที่ผมเจอครับก็คือไปกดนะครับเจ้าตัว Touch Focus นะครับแบบนี้แบบเนี้ยมันจะเริ่มเบลอแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะเป็นนะครับ เพราะว่าหลายคนก็อาจจะลืมปิดนะครับเจ้าตัว Touch Focus นะครับของเจ้าตัว Sony 7 Mark IV ครับ ซึ่งจริงๆก็เป็นหลายๆรุ่นเนาะทั้ง A7C ผมก็เป็น E10 ของ Office ผมนะครับก็เป็นนะครับก็อันนี้ก็ถือเป็นข้อมูลเอาไว้ แล้วก็เรื่องอื่นนะครับคือเจ้าตัวไฟล์นะครับเจ้าตัวของ Sony คือมันค่อนข้างจะยืดหยุ่นมากๆนะครับทำให้ผมสามารถทำงานนะครับได้ค่อนข้างจะรวดเร็วนะครับมีการปรับนู่นปรับนี่นะครับได้ค่อนข้างจะง่าย ส่วนพูดถึงภาพนิ่งนะครับหลักๆนะครับก็คงไปพูดถึงนะครับในลักษณะที่เป็นเจ้าตัว auto focus ครับในส่วนของ auto focus นะครับก็ต้องบอกนะครับว่ามันดีมากๆแล้วนะครับมันดีมานะครับตั้งแต่ยุคนะครับที่เป็น Sony A7 Mark III นะครับโอ้ย Sony A9 เนอะที่ตัวนั้นนะครับเริ่มนำระบบนะครับเจ้าตัว AIAF นะครับเข้ามานะครับใส่เจ้าตัวกล้อง Sony ต่างๆนะครับซึ่งตอนนั้นนะครับก็ทำให้ผมรู้สึกนะครับว่าค่อนข้างจะมั่นใจกับระบบโฟกัสนะครับในเจ้าตัวกล้อง Sony ไม่ว่าผมจะถ่ายงานในลักษณะไหนนะครับผมเปิด AFC นะครับก็เข้าแทบทั้งหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นงานวิดีโอนะครับผมไปถ่ายนกผมก็ใช้เจ้าตัว Sony System ตัวนี้นะครับที่เป็น A73 ขึ้นมาถ่ายรถถ่ายบุคคลถ่าย landscape นะครับผมว่ากล้อง Sony นะครับเป็นกล้องตัวหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างจะจบมากๆนะครับซึ่งทำให้ผมนะครับรู้สึกว่าการใช้งานกล้อง Sony ของผมนะครับมันค่อนข้างจะง่ายมากๆเลยนะครับภาพนิ่งนะครับสำหรับ Sony นะครับสำหรับผมแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าดีแบบ average นะครับคือถามว่าด้วยไฟต่างๆครับคือมันดีมากๆนะแต่ถ้าเทียบกับหลายยี่ห้อนะครับในเลเวลเดียวกันครับมีบางตัวที่ก็อาจจะสู้ไม่ได้ครับซึ่งอันนี้นะครับผมก็เทียบนะครับแบบรวมๆนะครับไม่ได้เจาะจงนะครับเป็นรุ่นไหนเป็นพิเศษเนาะคือคำว่าไฟ Sony ดีไหมนะครับก็ดีมากๆนะครับแต่ในบางยุคบางสมัยนะครับก็จะสู้นะครับกับทางชาวบ้านไม่ได้นะครับซึ่งตั้งแต่ Sony 7 Mark IV นะครับก็จะมีเจ้าตัว Creative Look นะครับที่ทำให้ผมนะครับสามารถทำงานนะครับได้ค่อนข้างจะง่ายนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะจบอย่างเช่นวิดีโอนะครับผมต้องการ grading สีแต่ผม Grading ไม่ได้เก่งนะครับ ผมก็ใช้อย่างนี้นะครับ ผมใช้ Creative Look นะครับที่เป็นเจ้าตัว IN ย้อมสีนะครับให้มันสวยงามนะครับวิดีโอนะครับของผมมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ เรื่องต่อไปนะครับก็คือเป็นเรื่องราคานะครับของเจ้าตัวเลนส์ Sony ครับ ถ้าเทียบกันง่ายๆนะครับก็คือเจ้าตัวเลนส์24-70 มิลนะครับ f 2.8 นะครับที่ทาง Sony มีราคาที่ถูกกว่าชาวบ้านนะครับพอสมควรเลยนะครับก็คือราคา 72,990 บาทครับ ส่วนของPanasonic นะครับ Nikon นะครับอยู่ที่ 79,900นะครับส่วนทาง Canon นะครับราคาก็โดดไปไกลมากๆครับอยู่ที่ราคาประมาณ 90,000 กว่าบาทเนาะซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าทาง Sony นะครับทำราคาออกมานะครับได้ค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับในเลนส์ที่เปิดตัวในยุคใหม่ๆครับหรืออย่างอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเจ้าตัว 50 มิล f 1.2 ครับตัว Sony นะครับก็มีราคานะครับอยู่ที่ 68,990 บาทครับอย่างNikon นะครับก็จะมีราคาอยู่ที่ 69,900 เนาะก็ต่างกัน1,100อาจจะไม่ต่างกันเท่าไหร่ แต่ส่วนนะครับที่เป็น Canon RF นะครับราคานะครับก็อยู่ที่ประมาณ 90,000 ซึ่งก็จะโดดขึ้นไปนะครับพอสมควรเลยสำหรับเจ้าตัว Canon นั่นเองครับแต่ทั้งนี้นะครับผมก็ไม่ได้บอกนะครับว่าเลนส์ Sony นะครับจะถูกที่สุดเสมอไปครับอย่างเช่นเลนส์นะครับเจ้าตัว 50 มิล f 1.8 นะครับราคาของตัวนั้นนะครับของ Sony อยู่ที่ประมาณ 11,000 12,000 เนาะ Canon นะครับราคาลงไปนะครับเหลือประมาณ 7,900 ส่วนทาง Nikon นะครับราคาขึ้นไม่สูงนะครับอยู่ที่ประมาณ 20,000 ซึ่งอ่ะถ้าเทียบคุณภาพกันนะครับผมรู้สึกว่าเท่าที่ลองใช้อ่ะ 50.8 ระหว่าง Canon กับ Sony อ่ะคุณภาพไล่เลี่ยกัน แล้วก็ Canon นะครับมีความเร็วโฟกัสที่ดีกว่านะครับแต่ Sony นะครับกลับมีราคานะครับที่สูงกว่า ส่วน Nikon นะครับเท่าที่ได้ลองนะครับก็ต้องบอกคุณภาพนั้นนะครับค่อนข้างจะดีจริงๆนะครับสมกับราคาที่มันเพิ่มขึ้นไป แต่ถามว่าด้วยความเป็น 50.8 ครับมันคนส่วนใหญ่ที่ซื้อก็จะเป็นคนที่มี low budget ผมก็ไม่ชัวร์นะครับว่ามันจะถูกต้องไหมนะครับการที่ Nikon นะครับทำราคาเริ่มต้นนะครับของเลนส์นะครับอยู่ที่ประมาณ 20,000 กว่าบาทนะครับสำหรับเจ้าตัว 50.8S ครับเรื่องต่อไปนะครับก็คือเรื่องเลนส์นะครับที่มีน้ำหนักนะครับที่ตอบโจทย์ผมนะครับก็คือค่อนข้างจะเบาในคุณภาพนะครับที่ผมนะครับสามารถรับได้นั่นเองนะครับเพราะว่าเลนส์ตอนนี้ส่วนใหญ่นะครับที่ผมใช้นะครับก็จะมีตัวนี้ครับก็คือเจ้าตัว 20.8 นะครับตัวนี้เลยถือว่าเป็นเลนส์นะครับที่มีขนาดเล็กนะครับมากๆนะครับแล้วก็มีค่า f นะครับถึง 1.8 นะครับสามารถถ่าย vlog นะครับได้สบายๆส่วนอีกตัวนึงครับก็คือเลนส์ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้เลยครับคือเจ้าตัว 35 มิล f 1.4 นะครับผมลองให้ดูความเบลอนะครับนี่แบบแทบจะไม่เห็นเลยนะเวลาคุณอยู่ใกล้ๆนะครับตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเลนส์ที่มีน้ำหนัก อาจจะมองว่าหนักนิดนึงแต่เทียบกับคู่แข่งนะครับก็ถือว่าไม่ได้หนักนะครับมากจนเกินไปครับส่วนเลนส์อื่นๆนะครับที่ผมใช้บ้างนะครับก็จะมีเจ้าตัว 16-35 มิลนะครับ f4 ตัวนั้นก็ไม่หนักไม่เบานะครับแล้วก็มีเจ้าตัว 85 มิล f 1.8 ตัวนั้นก็ถือว่าไม่ได้หนักนะครับแล้วก็ไม่ได้เบามากนะครับเมื่อเทียบกับคู่แข่งครับเรื่อง performance ของเลนส์นะครับก็ต้องบอกนะครับว่าอาจจะไม่ได้ดีนะครับกว่าค่ายอื่นๆนะครับแบบชัดเจนหรืออะไรต่างๆนะครับแต่ด้วยเทคโนโลยีนะครับที่ทาง Sony ผลิตนะครับเท่าที่ผมได้มีความรู้สึกกับมันเนาะผมก็รู้สึกนะครับว่าคุณภาพนะครับมันก็ไม่ได้ด้อยไปกว่านะครับเจ้าตัวเลนส์ค่ายอื่นๆนะครับในขณะนะครับที่ทาง Sony นะครับสามารถทำได้เล็กกว่านะครับพอสมควรเลย อย่างเช่นนะครับเจ้าตัว 24-70 f 2.8 GM2 นะครับอย่างเช่น 20 1.8 อย่างเช่น 35 1.8 นะครับ ซึ่งเท่าที่ผมพูดมานะครับใน 3 เลนส์เมื่อกี้ที่ผมพูดถึงนะครับ ผมมองว่า Sony นะครับเป็น best นะครับที่ค่อนข้างจะ overall นะครับค่อนข้างจะดีที่สุดนะครับและคุ้มค่ามากที่สุด เมื่อเทียบนะครับกับน้ำหนักกับคุณภาพครับที่คุณจะได้ ซึ่งอันนี้ครับเป็นสิ่งที่ผมค่อนข้างจะประทับใจนะครับกับทาง Sony ครับพอสมควรเลย เรื่อง performance ที่เลนส์นะครับทาง Sony นะครับก็อาจจะไม่ได้เก่งนะครับกว่าเจ้าอื่นแบบชัดเจนครับ แต่สิ่งที่คุณจะได้นะครับก็คือมีขนาดนะครับที่เล็กลงนะครับในคุณภาพไล่ๆเดิม บางอย่างบางตัวนะครับก็อาจจะใช้ซอฟต์แวร์นะครับในการช่วยแก้นะครับให้มันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นครับ แต่ก็สุดท้ายนะครับผมส่วนตัวมองว่าถ้าใครซื้อเลนส์ค่ายไหนนะครับก็อยากใช้เลนส์ค่ายนั้นใช่ไหมคือคุณอาจจะไม่ได้แบบอยากใช้ R5 แล้วใช้เลนส์ 24-70 TM เนาะก็ต้องใช้นะครับเลนส์ค่ายนั้น ซึ่งก็เป็นเรื่องนะครับที่คุณต้องยอมรับนะครับโดยปริยายครับว่าเฮ้ยถ้าคุณซื้อกล้องรุ่นนี้นะครับกับเลนส์นะครับคุณก็ต้องซื้อตัวนี้ ซึ่งผมรู้สึกว่านะครับคนส่วนใหญ่นะครับก็ต้องจำใจนะครับในการซื้อเลนส์ค่ายนั้นนะครับอยู่ดี เราคงไม่ซื้อข้ามค่ายใช่ไหมครับอย่างเช่นอะใช้เลนส์ Sony อยู่แต่จะซื้อกล้องนะครับเจ้าตัว Canon มาใช้ก็คงไม่ใช่เนาะหรืออย่างมากครับก็หาเลนส์นะครับเจ้าตัว Third Party มาแทน ซึ่ง Third Party นะครับก็เป็นหนึ่งจุดเด่นหนึ่งนะครับของทาง Sony ครับว่า Third Party ของ Sony นะครับมีเยอะมากๆเลย ซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าค่ายอื่นนะครับอย่างทาง L mount ของ Pana ใช่ไหมครับก็จะมีพันธมิตรนะครับแค่ 3 เจ้าคือ Sigma Leica นะครับแล้วก็เจ้าตัว Panasonic เนาะที่สามารถทำเลนส์นะครับเจ้าตัว L mount ได้นะครับ Canon นะครับก็ไม่ได้เปิดนะครับให้ใครทำเลนส์นะครับเจ้าตัว RF mount เลยส่วน Nikon นะครับก็จะมี co นะครับกับทาง Tamron ที่ราคานะครับก็บวกนะครับจากเจ้าตัว E mount นะครับขึ้นไปอีกพอสมควรเลยนะครับทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยสำหรับ Third Party นะครับใครสนใจเจ้าตัว Third Party อ่ะเจ้าตัวกล้อง E mount นะครับทาง System ของ Sony เลยเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะน่าสนใจมากๆ แล้วก็ทำราคานะครับได้ดีมากๆอย่างเช่นผมขอสมมุตินะครับเจ้าตัว 2470 f 2.8 นะครับในระยะประมาณนี้นะครับคุณสามารถซื้อได้นะครับตั้งแต่เจ้าตัว Samyang 2470 f 2.8 ตัวนั้นนะครับราคาอยู่ที่ไม่ถึง 30,000 เนาะหรือจะเป็นเจ้าตัว Sigma นะครับ 2870 f 2.8 ตัวนั้นก็อยู่ 32,900 ขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะเป็นเจ้าตัว Tamron 2875 2.8 ตัวนั้นนะครับราคาก็อยู่ที่ประมาณ 35,000 แล้วก็ไปแพงที่สุดครับก็คือเจ้าตัว Sigma 2470 f 2.8 ที่เป็นเจ้าตัว Series R นะครับตัวนั้นครับก็ราคาอยู่ไม่ถึง 40,000 อยู่ดี ถ้าใครมีงบขึ้นไปเลนค่ายที่ประมาณ 70,000 ครับซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าทาง Sony นะครับมี choice นะครับให้คุณเลือกนะครับค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการหาเลนส์ third party ที่มีราคาถูกลง ซึ่งคุณนะครับจะไม่สามารถนะครับหาได้นะครับจากทาง Canon เอ่ยแล้วก็ Nikon ส่วน Pana คุณยังได้เจ้าตัวเลนส์ Sigma นะครับที่เป็นเลนส์คุณภาพสูงราคาดีนะครับถือว่าค่อนข้างจะโอเคมากๆเลย ซึ่งถ้ามีคนถามนะครับว่าเฮ้ยในวันนี้นะครับถ้ามันไม่มี system นะครับของทาง Sony เลยนะครับผมส่วนตัวแล้วนะครับจะเลือกอะไร ถ้าใน value นะวันนี้นะครับผมน่าจะเลือกนะครับเจ้าตัว Panasonic Lumix นะครับอาจจะเป็นเจ้าตัว S5 ครับถามว่าทำไมผมถึงเลือกนะครับเจ้าตัว Panasonic นะครับอย่างแรกเลยครับก็คือเจ้าตัวกล้อง body lens นะครับมีราคาที่ค่อนข้างจะย่อมเยานะครับมากๆเลย มีเลนส์ครบทุกช่วงนะครับที่ผมต้องการนะครับในราคาที่ผมไม่ต้องจ่ายนะครับสูงมากๆเลนส์ที่ผมชอบนะครับอย่างเจ้าตัว 20-60 นะครับผมก็ต้องบอกว่าผมชอบมากๆงานวิดีโอนะครับที่ผมถ่ายบ่อยๆนะวันนี้นะครับตัว Panasonic นะครับด้วยความที่คนรู้จักนะครับเจ้าตัว GS Series อยู่แล้วที่แบบเฮ้ยงานวิดีโอมันดีมากๆ Pana S5 นะครับก็ดีเช่นเดียวกันทำให้คุณภาพนะครับของเจ้าตัว Lumix นะครับมีคุณภาพที่ดีมากๆนะครับเมื่อเทียบกับคุณภาพ และเมื่อเทียบกับค่ายอื่นครับเป็น value นะครับที่ดีมากๆสำหรับคนที่เฮ้ยต้องการกล้องนะครับที่ราคาไม่แพงนะครับแต่ถามว่าทำไมนะครับผมถึงยังไม่เลือกนะครับเจ้าตัว Pana ณวันนี้นะครับก็คงต้องตอบนะครับว่าเป็นเรื่องนะครับของโฟกัสล้วนๆที่อาจจะยังไม่ตอบโจทย์นะครับในการใช้งานผมสักเท่าไหร่ครับแต่ถ้าถามนะครับว่าเฮ้ยถ้าผมจะซื้อค่ายอื่นเพิ่มนะครับผมจะซื้ออะไรนะครับส่วนตัวนะครับก็คงมองนะครับที่ไม่ใช่เจ้าตัว full frame system นะครับอาจจะเป็นเจ้าตัว APS-C อย่าง Fuji นะครับก็ต้องเรียนกันตามตรงนะครับทั้ง Canon Sony Nikon นะครับทำกล้อง mirrorless นะครับที่เป็นเจ้าตัว APS-C ไม่ได้จัดเต็มนะครับมากขนาดนั้นนะครับเมื่อเทียบกับ Fuji เพราะ Fuji ไม่ได้มี full frame ใช่ไหมครับทำให้ทาง Fuji นะครับค่อนข้างจะเต็มที่นะครับกับเจ้าตัว APS-C นะครับค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับแต่ก็ต้องแลกมานะครับด้วยราคานะครับที่ค่อนข้างจะพรีเมียมนะครับสำหรับเจ้าตัว Fuji ที่มีประสิทธิภาพนะครับที่สามารถชนนะครับเจ้าตัว Full Frame ได้ ส่วนตัวแล้วนะครับก็คงมองนะครับเจ้าตัว Fujifilm X-Pro 3นะครับไม่ก็เจ้าตัว APS-C ที่เป็น Compact นะครับอย่างเจ้าตัว FT 100 นั่นเองนะครับซึ่งถ้าถามนะครับว่าในวันที่ผมซื้อ Sony 7C กับ Sony 7 IV ทำไมผมถึงไม่เลือกนะครับที่จะเปลี่ยนนะครับย้ายนะครับไปค่ายอื่นครับสำหรับ Canon นะครับหลักๆแล้วนะครับคงเป็นเรื่องค่าเลนส์นะครับที่ราคาเลนส์นะครับค่อนข้างจะแพงโหดนะครับมากๆนะครับสำหรับเลนส์ L ส่วนเลนส์ที่ไม่ L นะครับก็ต้องบอกนะครับว่าคุณภาพมันไม่ได้ตามความที่ผมนะครับต้องการมากๆเลยนะครับพวกเลนส์นะครับเจ้าตัวที่ไม่ L นะครับมีการใช้ซอฟต์แวร์นะครับในการแก้นะครับค่อนข้างจะสูงมากๆครับซึ่งเป็นสิ่งที่ผมนะครับถ้ามันแก้แรงเกินไปนะครับอย่างเจ้าตัวเลนส์ Canon RF นะครับที่ไม่ใช่ L ส่วนตัวแล้วผมจะไม่ชอบครับส่วนทาง Nikon นะครับก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นการ support นะครับซึ่งกันและกันครับอย่างทาง Sony อย่างทาง Canon อย่างทาง Panasonic นะครับส่วนตัวแล้วว่าด้วยความที่ทำ The Peak Photo มานานเราก็จะมี Contact แบบทุกค่ายเลยใช่ไหมครับแต่ผมนะครับไม่มีนะครับเจ้าตัว Nikon ซึ่งเท่าที่ทราบมานะครับทาง Nikon นะครับก็ไม่ได้อยากจะใช้สื่อนะครับมาขนาดนั้นครับทำให้เขานะครับก็จะไม่ได้ติดต่อนะครับสื่อโดยทั่วไป แต่ถามว่าผมยังชอบนะครับเจ้าตัว Product Nikon ไหมนะครับก็ต้องบอกว่าชอบ Product Nikon นะครับพอสมควรเลยไม่งั้นนะครับผมคงไม่ซื้อนะครับเจ้าตัว Nikon Z30 นะครับมารีวิวนะครับให้ทุกคนนะครับได้ชมกันอย่างแน่นอนครับส่วน Panasonic นะครับเหตุผลนะครับที่ผมแจ้งไปคือ ถ้าผมไปซื้อ Sony ผมก็จะซื้อ Pana นี่แหละครับซึ่งเจ้าตัว Pana นะครับความเร็วโฟกัสนะครับมันก็จะไม่ได้ตอบโจทย์นะครับในการใช้งานของผมนะครับมาขนาดนั้น เพราะว่าผมเป็นคนที่ ค่อนข้างจะเป็น hybrid shooter นะครับกล้องตัวเดียวนะครับผมใช้ทั้งถ่ายภาพนิ่งถ่ายวิดีโอถ่ายสัตว์ถ่ายกีฬาต่างๆนะครับ Panasonic นะครับก็จะยังไม่ตอบโจทย์ผมนะครับณจุดนี้ครับสุดท้ายก็ต้องบอกนะครับว่ามันไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับเฮ้ยผมชอบค่ายนี้มากกว่าคนนี้ชอบค่ายนี้มากกว่ามันก็แล้วแต่นานาจิตตังนะครับว่าคุณถูกจริตนะครับกับกล้องรุ่นอะไรคุณต้องการกล้องตัวนี้บวกเลนส์เซตนี้ตัว system นั้นนะครับมันตอบโจทย์นะครับให้คุณได้มากกว่าคุณก็ซื้อยี่ห้อนั้นกันไปครับแล้วคุณนะครับใช้กล้องยี่ห้อไหนนะครับแล้วก็ถูกจริตยี่ห้อไหนนะครับก็มาพูดคุยกันได้ครับในเจ้าตัวคอมเมนต์ครับใต้คลิปนี้เนาะสำหรับคลิปนี้นะครับว่าทำไมนะครับผมถึงใช้นะครับเจ้าตัว Sony System นะครับในปัจจุบันครับก็จะประมาณนี้ครับใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ช่อง The Peak ของผมด้วยส่วนวันนี้ครับผมเฟิร์สครับขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ